มันก็เต็มตลอดเลย
อืม
แล้วก็
มดก็
แป๊บเดียวตอนเช้าๆมันก็เต็มเมื่อคืน
อืม
ผมก็แค่ขีดเดียวขีดเดียว
โดนแดดแค่โดนแดดชั่วโมงนึงนะสองชั่วโมง
อ่านั่นแหละเต็ม เต็มแล้วเต็ม
สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานโคราชโซลาร์เซลล์นะครับผม กับชุดโซลาร์เซลล์นะครับผมไฮบริดออฟกริดนะครับสามกิโลวัตต์ สี่สิบแปดโวลต์ นะครับเซตนี้ก็ ใช้ของ P-Smart นะครับสามกิโลวัตต์ สี่สิบแปดโวลต์ อันนี้เป็นแบตลิเธียมนะครับผมตัวนี้ของ P-Smart อ่า ร้อยแอมป์ สี่สิบแปดโวลต์นะครับผมเซตนี้นะครับ ตัวนี้ก็ใช้งานได้ดีนะครับผม ตัวนี้ก็จะมีชุดไฟ มีเบรกเกอร์ เอ ซี ดี ซี ให้นะครับผมใช้ตัว P-Smart ตอนนี้ก็ชาร์จแบตก็จะค่อนข้างเต็มแล้ว นะครับตรงนี้ เดี๋ยวนิดนึง การใช้งานก็ พอดีเลยนะครับผมอยู่บ้านหลังเล็กๆใช้ได้เลยครับ มันก็จะมีหลอดไฟอย่างนี้นะครับ มีไฟส่องสว่างหน้าบ้านหลังบ้านนะครับ ก็จะมีทีวีตู้เย็นครับใช้งานได้ดีสบายๆครับ มีไฟห้องน้ำนะครับ แบบมีสวิตช์ ห้องน้ำ ดีเลยสวยเลยครับครับ ใช้งานได้ดีๆเลยครับ นะครับ สวยๆเลยครับ ตอนนี้หลังคาจะอยู่แผงโซลาร์เซลล์อยู่บนหลังคานะครับเนี่ยเดินท่อลอดสายไฟให้เรียบร้อยแล้วนะ อันนี้เสร็จงานนะครับใช้ดีนะครับครอบครัวไม่ต้องใหญ่มากครับเส้นนี้ใช้สบายๆเลยครับ ใช้ตู้เย็นอันนี้ตู้เย็น อ่า นี่ครับ ประหยัดไฟเบอร์ห้าอันนี้ เจ็ดจุดสี่ คิว นะครับตู้เย็นกันนี้นะครับ สองประตูนะครับเนี่ย ดูตู้นะครับ โอ้นี่ครับแช่เต็มเลยครับเนี่ย มีในบ้านนอกบ้านด้วยนะ นี่เดินให้เรียบร้อยนะครับ มีไฟนอกบ้าน สวยงามครับ